สวัสดีครับ ขอนำเพื่อนๆมาชมฝรั่งสายพันธุ์ที่ 1 เพชรสุพรรณภูมิหรือพี่ภูมิ และเพชรเดอะบางสายหนึ่ง ซึ่งผมได้นำมา ทาบฝากกิ่งเอาไว้กับต้นตอในสวนครับ ต้นตอ ที่ผมเอามาใช้ก็คือมีตรงนี้ครับเป็นต้นตอสายพันธุ์เจินจู ซึ่งไม่ตอบโจทย์ธุรกิจของผมครับ ตัวนี้มาทาบฝากกิ่งไว้ประมาณสัก 5 เดือนแล้วครับ นี่คือพี่ภูมินะครับ ผลรุ่นแรกติดออกมาแล้วครับ ก็ระดับประมาณเฉลี่ยสัก 4 ผลต่อกิโลกรัมครับ ต้องเรียนเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมานั้นผมได้ ทำการให้น้ำครับด้วยการพ่นละอองน้ำด้วยหัวสเปรย์แบบนี้ โดยคาดหวังให้ ฝรั่งที่มาทาบฝากกิ่งไว้ครับโตอย่างรวดเร็วครับ ก็จะโตกว่าปกติประมาณสัก 2 เท่าครับ ดังนั้นผลรุ่นแรกตรงนี้ครับ สวยก็จริงครับ แต่รสชาติค่อนข้างจะจืดสักนิดนึง ความหวานและความหอมยังไม่ได้มาตรฐาน ทีนี้เพื่อนๆครับ ทีนี้ผลรุ่นที่2ครับรุ่นที่2ติดแล้วครับ <laughs> ก็ติดแล้วครับ ติดแล้ว ครับและพร้อมกับครับดังภาพนี้ครับติดเยอะทีเดียวก็พร้อมๆกับที่ มีการออกดอก มาอย่างต่อเนื่องครับ เนื่องจาก 2-3 วันที่ผ่านมาครับ มีฝนตกลงมา 3 ครั้ง <laughs> ก็ เป็นสภาวะที่ค่อนข้างดีครับสำหรับฝรั่ง ขอไปชมต้นต่อไปครับ ตรงนี้ต้นนี้เป็นเพชรเดิมบางสายหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้ครับก็ติดดอกออกผลเต็มต้นนะครับ แต่ผมเด็ดผลทิ้งไปหมดครับ เนื่องจากว่า เพชรเดิมบางสายหนึ่งรวมทั้งสายสองนะครับเขาไม่ชอบอากาศร้อน อันนี้ครับนี่เป็นตัวอย่างที่ผลที่ติดครับค่อนข้างสมบูรณ์ รุ่นนี้ผมจะเอาไว้ผลแล้วครับครับผม แล้วก็กิ่งอื่นๆก็เริ่มทยอยออกดอกครับ ทีนี้มาดูอีกต้นหนึ่ง <laughs> ต้นนี้ มีทั้งเพชรเดิมบางสายหนึ่งและเพชรสุพรรณภูมิอยู่คู่กันเลยครับ ต้นตอก็เป็นเจินจู จะเห็นว่า เพชรสุพรรณภูมิก็รุ่นแรกๆครับ ก็ติดดอก ออกผลมาผลใหญ่แล้วครับ ผลใหญ่ละผลใหญ่ ทีนี้มาผลที่ผมคาดหวังก็คือเป็นผลที่จะเป็นผลคุณภาพคือผลรุ่นนี้ครับ ผลรุ่นนี้ผม จะลด การให้น้ำก็คือไม่มีการสปอยเขาด้วยการพ่นสเปรย์น้ำอีกต่อไปครับ แล้วก็จะทำการบำรุงทั้งต้นทั้งใบครับ ก็คาดว่าจะได้ผลคุณภาพในรุ่นนี้แล้วครับ ทั้ง ครับนี่ก็คือผลของเพชรสุพรรณภูมิในรุ่นที่2ครับ รุ่นที่2ดูอีกต้นนะครับ นี่ก็คือเพชรสุพรรณภูมิ รุ่นที่2ครับ ติดผลออกมาครับผม คุณสมบัติเด่นๆของเพชรสุพรรณภูมิที่เป็นอัตลักษณ์เลยก็คือ นอกจากความหวาน เนื้อที่ชวนรับประทานแล้ว คือเขามีความหอมครับ ความหอมนี่ก็คือหอมชื่นใจหอมติดลิ้นติดฟันอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นเพชรเดิมบางครับ ผมคาดว่าเพชรเดิมบางตรงนี้อีกประมาณ ไม่เกินสัปดาห์ครับ ก็จะติดดอกเต็มต้นครับ นี่ก็เป็นเพชรเดิมบาง เขาเป็นพี่น้องกันครับ กลัวเขาจะคิดถึงกัน ก็เลยเอามาทาบฝากกิ่งเอาไว้อยู่ใกล้ๆกันครับ สวัสดีครับ